แล้วแบบพอเจอกันเว้ยเขินเขินเขินแล้วไง คนเจอครั้งแรกนะ แต่มันเป็นอะไรที่ผมชอบแล้วผมก็ชอบปล่อยให้เขาทำ
แล้วเขาก็จะปฏิบัติกับเราเหมือนกัน
บีบอ Channel
Channel เขินวะ
คุณน่ะเขินผมมันไม่เขินหรอก นี้เราจะมาทำ Q and A กัน เพราะว่าบีเขาเหมือนทำ Q and A ที่เป็นคำถามใน ไอจี
ไอจี
มา <laughs> ก่อนหน้านี้ไม่ใช่อย่างเงี้ย พยายามจะจริงจังมากเลย เขาอยากจะทำ channel แบบจริงจังสองคนแต่ก็ไม่ได้ทำสักที ผมก็ไม่มีเวลาจะอัดอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปถ่ายละคร
ใช่จนคนใน YouTube อะเหมือนแบบมากดโหวตเห็นด้วยเยอะ
คนใน Instagram
<laughs> ว่าแบบควรจะมีก็เลยเออเออคือเออก็มีกำลังใจมากขึ้นในการที่จะทำอะใครที่บอกให้ทำก็ดูด้วยนะ
โอ้ นี่ เร็วๆช่วยช่วยดูเขาหน่อยเขาตื่นเต้นมากเลย อ่ะเรามาเริ่มกันดีกว่าก็คือ Q and A เนี่ยที่ได้มาจริงๆมีเยอะมากเลย แต่ว่าเราคัดมาเหลือ
สิบคำถาม
สิบ สิบเอ็ดคำถาม
เอาแถมให้หนึ่งคำถามกลายเป็นสิบเอ็ด
ใช่แล้วก็มีการจดกัน อ่ะคำถามแรกเป็นแฟนกันมากี่ปีแล้ว กี่ปีละ
เออแฟนกันมาหนึ่งปีเต็มค่ะ
ยังยังวันนี้วันที่สามสิบ
เอาเป็นว่าคบกันมาหนึ่งปีแล้วค่ะ
หนึ่งปีแล้วครับเหตุ
ใช่ แล้วคิดว่าจะคบต่อไหมถามตัวเอง
อะไรมีมีคำถามด้วยเหรอเนี่ย
<laughs> อันนี้ไม่มีอยู่ใน list
ไปต่อนะฮะคำถามที่สอง
อย่าทำเป็นเกมโชว์ได้ไหม
เจอกันเจอกันได้เจอกันได้ยังไงเจอกันได้ยังไง
ให้ผู้ชายเล่า
ตัวจริงอะเจอกัน เอ่อที่พารากอนคือผมทัก ไอ จี เขาไปแล้วก็ แบบเหมือนแบบแบบ
เขินนะ
นัดเอ่อนัดเจอกันพอบอกนัดเจอกันมันดูแบบแปลกๆแล้ว ดูดูแบบ
ก็เนี่ย
ดูสิบแปดบวก
เนี่ยจะจะเจออยู่ได้แต่นี่ก็แบบยังไม่อยากเจอเพราะว่าแบบมันยังเร็วไปอยู่
มันนัด ไม่เราก็คือว่า
เออ
พอเราจะแบบจะคุยกับใครอย่างเงี้ยเราก็แบบเอออยากอยากจะดูว่าเออเขาเขาเป็นยังไง
ตรงปกไหม
ใช่เพราะรูปแบบรูปแบบว่ารูปอลังการมาก
เวอร์
ใช่แบบละลายหลังเราอยากจะเจอกันใช่ไหมเราจะได้รู้ว่าเออเราจะจริงจังต่อหรือจะไม่จริงจังอะไรอย่างเงี้ยก็เอาเป็นว่าสื่อสารกันแล้ว <laughs> ว่าให้เจอกันตรงลิฟต์เขาก็มาปุ๊บเขาก็แบบมาถึงปุ๊บมียาโปะสิวอยู่ตรงนี้ยาโปะสิว
อืม เร็วมาก
พอยาโปะสิวเสร็จปุ๊บ
เร็วมาก
ยาโปะสิวเสร็จปุ๊บเรารู้เลยอ่ะเขาไปฟิตเนสมาเขาใส่ชุด sport bra แล้วก็มีแบบเหมือนมีเสื้อยืดคลุมอีกทีนึงเบาๆแล้วก็ใส่กางเกงแบบ เกงแบบกางเกงออกกำลังกายอ่ะเกงโยคะกางเกงอะไรอะไรเกงเลกกิ้งแล้วแบบพอเจอกันเว้ยเขินเขินเขินแล้วไงคนเจอครั้งแรกนะเขินเดินมาจับแขนเนี่ยเอ้ยเขินอ่ะแล้วจับแขนนี่นะ
แบบว่าเลกกิ้งเลกกิ้ง
จับจับจับแขนเงี้ย
ไม่ได้จับ
จับเลยอย่างนี้เลยแล้วแล้วผมก็บอกเลยเฮ้ยจับแขนเลยเหรอเจอกันครั้งแรกกันเนี่ยเอออะไรอ่ะนี่ไปไหนอ่ะไปไหนทำอะไรบอกเราจะไปดูหนังกับเพื่อนพอบอกจะไปดูหนังกับเพื่อนปุ๊บเพื่อนเหรอคือแบบเขาคิดไงว่าแบบเป็นสาวว่ะแบบนัดมาดูหนังกับสาวหรือเปล่าเขาบอกไหนไปดูไหนไปดูสาวหน่อยดิไปดูเอ้ยไปดูไปดูเพื่อนหน่อยสิอะไรเงี้ยจะตามไปดูแต่เราก็ยังไม่อยากจะเปิดตัวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราอยาก
ใช่ ใคร ใครมันจะมาดูหนังกับผู้ชาย
ผมไง <laughs> ใครๆเขาก็ดูกัน Star Wars เนี่ยหนังต้องดูกับเพื่อนเลย แต่ว่าก็คือว่าเพื่อนผมมันมีแบบหกเจ็ดคนเพื่อนตั้งแต่คริสเตียนแล้วฮะเขาก็รอผมอยู่คนเดียวนี่แหละผมก็บอกว่าเออรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงนั่นก็เป็นครั้งแรกที่เจอกันแล้วก็หลังจากนั้นก็ติดต่อกันมากขึ้น
อืม เพราะว่าอะไรชอบ
ชอบ
สวย
สวย
หุ่นดี
ตัวเองทั้งนั้น
<laughs> เจอกันที่พารากอนนะคะ
เอ้ยเดี๋ยวไอ้สัญลักษณ์แบบนี้มันคือแบตจะหมดปะ
มาต่อ
สามเรียกแทนกันและกันว่าอะไร ค่ะ
คะ คะค่ะ
คุณน่ะเขียนไว้เอกเห็นไหมเนี่ย
เขียนตามทุกคนที่พิมพ์มาเลย
อ๋อ
ใช่
ตายแล้วเป็นคนละเอียดนะเนี่ยว่าเขาไม่ได้เลย เรียกกันว่าผมกับคุณคือเวลาแบบคู่เราอยู่ที่สาธารณะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะดูแบบเป็นผู้ใหญ่ดูฟังแล้วผมรู้สึกน่ารักกว่า
แต่ว่าบีอะไม่ค่อยเรียกว่าคุณจะบีจะเรียกแค่ว่าที่รักไม่เคยเรียกบอสเลยอะตลก
เรียกบอสเหรอ
บอสบอส บอส อ่ะคำถามต่อไปค่ะ
สี่พี่บีพี่บอสคบกันวันแรกวันที่เท่าไหร่คะวันที่สองเดือนสองสองพันยี่สิบอ่า
ยี่สิบเห็นไหมจำง่ายจำขึ้นใจ
จำง่ายเนาะ ใช่ไหมคุณขอเป็นแฟนที่ร้านเหลือใจเดี๋ยวนะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่วันนั้นน่ะมันจะไม่ใช่วันที่แบบศูนย์สองเดือนศูนย์สองปีสองศูนย์แล้วก็เลยแบบ
เออยังไม่ได้ คือปีนั้นน่ะปีที่แล้วว่าสองศูนย์สองศูนย์มันมีวันเดียวที่จะเป็นเลขแบบนี้ก็คือศูนย์สองศูนย์สองแล้วตอนนั้นน่ะบีก็รู้สึกว่าเออเราก็เหมือนแฟนกันอยู่แล้วเรารู้สึกว่าคิดว่าเขาอ่ะจะขอเร็วๆนี้อยู่แล้วด้วยแต่ว่าเอ๊ะมันจะเป็นวันเดียวกับที่เราคิดหรือเปล่านะแต่ตอนนั้นก็คือกินข้าวเย็นแล้วอ่ะมันจะจบวันแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ขอเองก็คงแบบไม่ใช่วันนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็เลย <laughs>
ก็เลยขอซะเลย
เอาสถิติเอาวันเอาวันเวลาไว้ก่อนคำถามที่ห้าเจอกันที่ไหนใครปิ๊งใครก่อนตามจีบใครก่อนกัน
กาลอลิง
ใคร รอลิงอะไรออกเยอะขนาดนั้นลัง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 อันนี้ลายมือใครนะ
อันนี้ลายมือลายมือบี ลายมือบี
โอ้ดีมากลายมือดีก็บอกไปแล้วนะว่าก็เจอเจอกันที่พารากอนนะแล้วก็ใครปิ๊งใครก่อนถ้าบอกว่าใครปิ๊งใครก่อนนี่ต้องไปดูตั้งแต่
เจอกันที่ไหน
เจอกันใน Instagram ก่อนอ่าเพราะว่าเจอกันเนี่ยเจอกันตั้งแต่ Instagram เจอกันใน Instagram ก็คือว่าเขาเนี่ยมากด follow ก่อนกด follow เพราะว่าเหมือนมีรุ่นน้องเขาเป็นเจ้าของ Matchbox
ใช
แล้วก็ลูกน้องเขาบอกว่าอยากจะได้คนเอ้ยคนนี้คนนี้ดีนะเผื่อจะเอามาถ่ายแบบถ่ายงาน
่ อืม แล้วตอนนั้นน่ะคือเข้าไปปุ๊บอะ คือปกติบีไม่ค่อย follow ใครอยู่แล้ว
อืม
ที่เป็นดารานะคะเสร็จเราปุ๊บเข้าไปดูเออมันดึกแล้วด้วยอะไรเงี้ยง่วงๆแต่ว่าคนนี้แม่งเออแบบโอเคมากเลยว่ะอะไรเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้แบบเราจะตื่นมาดูอีกทีอะไรเงี้ยก็เลยกด
อือหือ
follow ไว้ก่อนคือสนใจเป็นพิเศษเสร็จแล้วนี่ทักมาเลยจ้าอย่างรวดเร็วคือไม่ได้นอนแล้วอะคุยต่อ
คือคือทักเป็นอีโมจิแหละ ทัก Instagram ที่เขาเต้นที่สตูเต้นเต้นเซ็กซี่เซ็กซี่ทักเป็น
แต่ปกติทักวันละกี่คนผู้หญิงอะ
ฮะ
ทักวันละกี่คนผู้หญิงอะ
โอ้ยก็
จะนับไม่ถูก
นับไม่ถ้วนเลยยืมมือเลยดิ
เลย
<laughs> ล้อเล่นแต่ว่าก็คือพอพอจีบเขาแหละเพราะว่าเห็นที่เขาไปเต้นที่สตูเราก็แบบ เฮ้ย ส่งสติกเกอร์ไปดีกว่าไม่ได้สติกเกอร์ส่งอีโมจิไปที่เขาให้กดอีโมจิแต่แบบสมมุติว่าเป็นแนวแนวนี้ใช่ปะเนี่ยแล้วเราก็เลื่อนขึ้นเอ้ยเออแล้วเราเราก็เลื่อนขึ้นแล้วเราก็ไปกดที่อะไรผมก็ไปกดที่ว้าวอย่างเงี้ยปึ๊บเออ
แล้ว
ส่งว้าวไป
เราก็ชอบมาคอมเมนต์ทุกรูปกดไลค์ทุกรูป
ส่งว้าวไป ส่งว้าวไปให้ใจเธอโหยหา นั่นแหละ
นั่นแหละแล้วก็เออสุดท้ายแล้วก็คือ
ใครตามจีบใครก่อนผมก็มันทั้งคู่นะผมว่ามันน่าจะทั้งคู่แหละเพราะว่าก็ชวนกันแบบคือตอนนั้นมันเป็นช่วงค่อนข้างจะปลายปีแล้วเริ่มรู้จักกันแล้วเพื่อเริ่มคบกันนะคือวันที่สองคำถามต่อไปเลยไม่ใช่ไม่ใช่คำถามที่หกสิครั้งแรกพี่บีกับพี่บอสเจอกันคิดว่าเป็นยังคนยังไงคะ
ครั้งแรกพี่บีกับพี่บอสเจอกันคิดว่าเป็นคนยังไงคะ แล้วตอนนี้พี่ทั้งสองคิดว่า
แล้วตอนนี้ไทยทั้งสอง ผมอะไรมือคุณอ่ะผมอ่านคนเดียวดีกว่า
โอเค
ครั้งแรกที่พี่บีเจอกับพี่บอสเฮ้ย ครั้งแรกที่พี่บีพี่บอสเจอกันอ่ะคิดว่าเป็นคนยังไงคะแล้วตอนนี้พี่ทั้งสองคิดว่าเป็นเหมือนครั้งแรกที่คิดไหมคือ ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอรู้แค่ว่าแบบเป็นคนแบบนิสัยดีหัวเราะง่ายแบบไปได้ทุกที่เราว่าเขาต้องเป็นคนที่ฉลาดมากแน่ๆเลยเออ
ก็ ตอนแรกที่เจออ่ะก็รู้สึกว่าเขาน่ารัก
เป็นคนคีปคูลนี่ตอนแรกคีปคูล
เป็นคน เออเออเออตอนแรกอ่ะเขาจะแบบว่าติดแบบเก๊กหล่อเก๊กเท่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าเราก็แบบรู้สึกว่าเออเขาคงแบบชอบอะไรแบบนี้ละมั้งอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบเออเราก็เข้า
อ่า ยังมีฟอร์มอยู่
ยังมีฟอร์มแหละเจ็ด ถึงกันบ้างไหมน้องก็แซ่บพี่บอยก็ดี หึงนี่หึงหึงกระจายเลยพูดตรงๆแรกๆอะเรายังปรับตัวไม่ค่อยได้นะเราก็ยังแบบเออเฮ้ยแบบว่า
ใครหึงใคร
มันหึงกันทั้งคู่แหละแต่ว่าพูดอันดับแรกก่อนที่เขาชอบหึงผมพอมาถึงหน้าปัจจุบันปุ๊บเออเรารู้สึกสบายแล้วเรารู้สึกว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ทำให้เรามองถึงอนาคตมากขึ้นว่าเออแทนที่จะมาสนใจอะไรพวกนี้มันมันสนใจไปมันก็เท่านั้นแหละแต่ว่าถ้าเราวางแผนในอนาคตดีกว่าว่าเราจะทำอะไรมีความมั่นคงได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่นแหละ อย่างที่คุณบอสพูดไปนะคะ คือบีอ่ะเป็นคนที่พื้นฐานเป็นคนขี้หึงอยู่แล้ว อย่างที่บอกอะว่ากลัวเพราะว่าบีรู้ตัวเองไง เออ แล้วเขาก็เคยเจ้าชู้ใช่ปะแล้วก็เป็นคนในวงการด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม
คนต้องเข้าหาเยอะแน่นอน แล้วแถมโดยนิสัยส่วนตัวของบอสเนี่ย เป็นคนขี้อ่อย
นี่ขี้อ่อยเลย
ขี้อ่อย ขี้กดไลค์ เนี่ยจัดการไปเยอะมาก คือถ้าไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ก็คือคงประสาทแดกตายจริงๆ
อ่ะข้อแปดเคล็ดลับการเติมความหวานในชีวิตคู่ค่ะ
มีเคล็ดลับไหมคะ
เคล็ดลับก่อนเลยอย่างแรกเลยตอนเนี้ยสิ่งเดียวที่ทำให้เราแบบว่าแบบค่อนข้างแบบ เฮ้ยอะไรกันอะคือถ่ายรูปกับ TikTok ถ่าย TikTok สองอันเราเป็นคนชอบลงรูปใน Instagram สวยๆผมเรียนฟิล์มมาโอ้ชอบถ่ายรูปมากปุ๊บปุ๊บปุ๊บถ่ายรูปมาสวยใช่ป่ะแล้วเราเขาก็ถ่ายรูปเรามาแต่บางทีอ่ะเราอ่ะไม่ชอบไม่ชอบรูปหน้าตัวเราเองบางทีเราอาจจะอ้วนเราไม่ได้แต่งหน้าเราไม่ได้เซ็ตผมมามันเลยดูไม่ดีแต่เราก็จะสรุปไปหมดเลยว่าทำไมคุณถ่ายไม่สวยวะ
เขาจะชอบพูดอ้อมๆแต่เนี่ยจริงๆอ่ะรู้เออ
โอ้อ้อมแบบ อ้อมอะไรปะ อ้อมโลกพูดอ้อมโลกพูดอ้อมโลกไปเลย
เนี่ยจริงๆรู้ แต่ก็เออได้
อืมนั่นแหละ แต่ว่าเคล็ดลับการเติมความหวานก็มันเป็นทุกๆวันที่อยู่มากกว่าเช่นว่าแบบดูแลเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ยแบบมันเป็นพื้นฐานของผมมากๆเลยที่ผมจะลองเปลี่ยนแปลงตัวเองดูว่าแบบเฮ้ยดูแลนะเราแบบ take care เขานะแบบหิวไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ทำให้ชื่นใจลึกๆโดยที่ไม่ต้องไปอวดใครมากกว่าโอ้โหคำตอบดารา
แต่สำหรับบีนะคือบีอะแบบว่าชอบ take care แล้วก็บีรู้สึกว่า take care ดี
ดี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 
มากๆแบบ ทุกวันบีจะเหมือนแบบพยายาม take care แฟนเราให้ได้ดีที่สุดอะแค่นั้นเขาก็จะรู้ความ ความแบบความเอาใจใส่ของเราอะเออ
อ่า
แล้วเขาก็จะปฏิบัติกับเราเหมือนกัน
คำถามที่เก้าชอบอะไรในกันและกันคะชอบอะไรอ่ะชอบตรงที่ว่าเขาเป็น แฟนและเป็นที่ปรึกษาได้ด้วยในทุกๆอย่างถามมารู้ถามมารู้เฮ้ยอันนี้อะไรอันนี้อะไร
อืม
อันนี้ทำยังไงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
พูดดีจัง
ทำไมอ่ะ เขินเขินจับมือ
<laughs> ก็สำหรับวีคือวีชอบเพราะว่าแบบโดยพื้นฐานเป็นคนแบบจิตใจดีอ่ะ
จับมือ โอ้โหจริงเหรอ
ใช่แล้วก็แบบน่ารักอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เออเอาเป็นว่าน่ารักอะแบบนิสัยนิสัยดีค่ะมากๆ <laughs> แต่ว่าไม่รู้ว่าตอบไม่ถูกอ่ะ
จริงไหม
จริงๆแบบว่าชอบที่เขานิสัยน่ารักค่ะ <laughs> แล้วเขาก็ดูแลบีดีอะไรอย่างงี้
อืม
แค่แค่ดูแลเอาใจใส่นั่นแหละเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ข้อสิบละใครขี้งอนกว่ากันแล้วเวลางอท่าไม้ตายคือ ผมงอนแล้วมีท่าไม้ตายผมคือส่งคลิปตลกให้
อ๋อชอบแบบว่าเปลี่ยนเรื่อง
อ่าแล้วคุณน่ะท่าไม้ตายคืออะไรจริงๆเขามีค่ามาเขามีท่าไม้ตายนะแต่ว่าเขาไม่รู้ตัวผมอาจจะคือมันไม่ใช่ท่าไม้ตายหรอกแต่มันเป็นอะไรที่ผมชอบแล้วผมก็ชอบขอให้เขาทำ
อ๋อเป็นหน้าที่แบบเห็นแล้วแพ้เหรอเห็นแล้วแพ้เหรอ
กล้าทำแบบเออกล้า เอ อกล้าทำให้ให้เขาดูกันเปล่า
ก็ไม่ได้ ก็
ได้คุณจะเขิน
<laughs> เอาเป็นว่าถ้าไม่ตายมีคือทำหน้าตาน่าสงสารแล้ว
เขิน นั่นนั่นแบบ ข้อสุดท้ายแล้วโหเป็น คิว แอนด์ เอ ที่ทำกันมากี่ชั่วโมงเนี่ย
เพราะว่าแบบ
เริ่มอัดเริ่มอัดประมาณกี่โมงบ่ายสองตอนนี้เท่าไหร่ละห้าโมงเย็น
โทษใครไม่ได้ไม่ชาร์จแบตกล้องอีก
ใครไปใช้
เขาเอง
<laughs> ใช้ใช้หน้าใช้หน้าอย่างนี้เลยพี่บีกับพี่บอสจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ครับ
พี่บีกับพี่บอสจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ครับ น้องรอแสดงความยินดีอยู่นะครับ
น้องรอแสดงความยินดีอยู่นะครับ
<laughs> เรื่องนี้ผู้หญิงตอบก็จะดูไม่ดีนะคะ
เรื่องของอนาคตขอขอไมค์ก่อนขอไมค์ขอขอไมค์ขอไมค์มาก่อนขอไมค์มาเยอะๆก่อน
ก็จะต้องให้ผู้ชายตอบ
เราเราก็คุยกันมาประมาณสักปีหนึ่งครับก็คิดว่าแต่ก็ต้องทำงานกันทั้งคู่นะครับก็ ตัวบีเองเขาก็ทำงานหนักอยู่เหมือนกันแล้วผมก็ทำงานอยู่เหมือนกันก็คิดว่าช่วงนี้ก็น่าจะ support ในเรื่องงานกันก่อน ก็คือต่างคนต่าง support เขาก็ช่วย support งานผมผมก็ช่วย support งานเขาอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ช่วยกันทำให้ เราสองคนนะมั่นคงทั้งแบบทั้งความรักแล้วก็เรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้เรามีความแบบมั่นคงตรงนี้ก่อนเรื่องของอนาคตเดี๋ยวว่ากันอีกทีเดี๋ยวผมจะมาบอก
อือฮึ
ทุกคนนะครับว่า จะเป็นยังไง
ก็คือสรุปคือยังไม่ใช่
อ่าเป็นไงขอบคุณพี่พี่สื่อนักข่าวนะครับ
<laughs> สรุปคือยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ
ยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับ
ค่ะ
จบไปแล้วนะฮะสำหรับ คิว แอนด์ เอ เราคุยกันตั้งแต่แบตหมดสามรอบเราก็คุยกันแล้วว่าจะเอาชื่อช่องอะไรก็คิดว่าน่าจะเป็นคุณบีคุณบอสขอบคุณนะครับที่มาติดตาม
บังคับสุด
คิว แอนด์ เอ วันนี้นะฮะ
ๆไหนปิดคลิปปิดคลิปยังไงปิดคลิปยังไงต้องให้มืออาชีพเขาพูด
ครั้งหน้าเราจะทำอะไรกัน มืออาชีพพูด
ใช่เร็วดารา
เออคุณบีคุณบอสหมดเวลาลงแล้วนะครับถ้าอยากเห็นคุณบีคุณบอสทำอะไรกันอีกก็ลองคอมเมนต์ดูครับถ้าว่างก็เดี๋ยวทำให้ถ้าไม่ว่างก็ไม่ทำ <laughs> หรือถ้ามีสปอนเซอร์ก็จะตั้งใจทำมาก
เขาต้องมีแบบกดไลค์
เออนั่นแหละถ้าเขาชอบเขาก็กดไลค์เองไม่ต้องบังคับเขาหรอกทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้ว
กด subscribe เขาเรียกว่าชักชวน
ทำอย่างนี้แล้ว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 
อันนี้เสี่ยวอ่ะ
เฮ้ยทำเถอะนะ
ทำทำไม
แล้วก็ชนเขาก็อย่างนี้
อ่ะ